สาวๆได้อะไรกันบ้าง ดูเหมือนเจลลี่น้ำผึ้ง อันหนึ่งเป็นรสหมากฝรั่ง ส่วนอีกอันเป็นช็อกโกแลตคิทแคท น่าสนใจ รีบมาลองกันเถอะ อย่าเสียเวลาเลย ฉันเป็นคนแรกนะ ย่าดูนั่นสิ โอ้ อร่อยจังเลย เจลลี่รสช็อกโกแลต สุดยอด รู้อะไรไหมฉันมีไอเดียแล้ว เอาไม้ไอติมมาเสียบลงไปในเจลลี่ แล้วก็บีบ โอ้ ออกมาเหมือน ไอติมเลย เจ๋ง แค่ต้องแช่แข็งนิดหน่อย ดีจัง ตอนนี้ฉันมีไอติมแล้ว ว้าว อร่อยจังเลย ฉันชอบมาก ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว บีบขวด ใช่แล้ว อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆ โอ้ และสามารถเป่าลูกโป่งได้ด้วยนะ ดูสิ ฉันจะเป่าแล้ว โอ้เจ๋งไปเลย อยากกินมากกว่านี้ อร่อยจุง ฉันอยากเป่าลูกโป่งใหญ่ๆ ว้าว มันสำเร็จละ ดูนะ ว้าว ทีนี้ก็ผูกลูกโป่งไว้กัน สุดยอด ตอนนี้ฉันมีลูกโป่งแล้วด้วยจริงๆ เยี่ยมเลย เจส นี่ให้เธอนะ เจ๋ง ขอบใจนะ ฉันลองเป่าลูกโป่งได้อีกลูกนึง ผูกริบบิ้นไว้ เจสถือให้หน่อย บรินนี่จะเป่าอีกกี่ลูกเนี่ย ทำไมมันไม่หมดสักทีบรินนี่ ฉันถือไม่ไหวแล้วนะ ฉันกำลังจะลอย ช่วยด้วย ฉันกำลังลอย เจส เธอจะไปไหนอะ เอาล่ะ ฉันต้องช่วยเธอ แต่ว่าไอติมช็อกโกแลตอร่อยมากเลย ใครก็ได้ช่วยด้วย ฮะ เอาไม่นะนกกำลังพุ่งเข้ามา ไม่ ฉันกำลังหลอน อ๋อ การลงจอดไม่นุ่มนวล โอ้ไอติม ไม่นะ นกขโมยไปแล้ว เฮ้ออุ๊ยโทษทีนะ ว้าวนี่เป็นเกมที่เจ๋งจังสนุกจังเลย เธอก็อยากเล่นด้วยเหรอ Multi Do Sort นี่คือเกมที่ดีที่สุดในโลกเธอสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play ดาวน์โหลดแล้วมาเล่นด้วยกัน ครั้งนี้พวกเธอได้อะไรนะ
Wow!
ว้าวบริตนี่ได้เครื่องกดหมากฝรั่ง แล้วเจสล่ะ เธอได้ช็อกโกแลตตาบาสโกงั้นเหรอ ต้องเผ็ดแน่ๆ เจสไม่ต้องกลัว เราจะเริ่มกันที่บริตนี่ อ๋อ แปลกจัง มันหมุนไม่ได้อะ เราเข้า ทำไมอะเครื่องนี้พังเหรอ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ อะไรหลุดออกมา โอ้ มีรูหยอดเหรียญตรงนี้ ได้เวลาต้องทุบกระปุกออมสินกันแล้ว ในนี้มีเหรียญมากมาย หยอดเหรียญเข้าไป แล้วก็ หมุน แบบนี้เลย เย้หมากฝรั่ง2 อัน มาลองกันเถอะ ว้าว ออกมาเป็นลูกโป่งที่เจ๋งมาก ฉันอยากกินมากกว่านี้ เอาหมากฝรั่งออกมาให้หมด โอ้ สุดยอด มีตั้งหลายลูก เอาเข้าปากให้หมดเลย ดีจัง เจส ทีนี้ก็ดูลูกโป่งนะ ว้าว สีรุ้งเจ๋งจัง ส่วนฉันมีรสตาบาสโกทำไมโชคร้ายแบบนี้อะ เอาล่ะ มาลองกัน โอ้ยน่ากลัวจังเลย โอเค หวังว่ามันจะไม่เผ็ดเกินไปนะ ช็อกโกแลตอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ใช่แล้วหยุดกินไม่ได้เลย
Mm.
ดีจัง
Mm.
โอ้เยี่ยมเลย รสเผ็ดที่น่ากลัวนี่ไง มาแล้วไม่นะ โอ้ดูเหมือนช็อกโกแลตแสนอร่อยจะมาพร้อมกับเซอร์ไพรส์ อะไรกันเนี่ยบริตนี่เราต้องช่วยเจส เธอกำลังจะไหม้ โอ้หมากฝรั่งระเบิด ไม่นะหมากฝรั่งของฉันเลอะไปหมดเลยอะฮะ แต่ตลกจังเลย โอ้ฉันนี่ทึ่งไปเลยนะเจสได้นูเทลล่าเต็มถังเจ๋งจังส่วนบริตนี่ล่ะ อีน่าขยะแขยงมันคือหมากฝรั่งรสชีสเหม็นๆอย่าแหยงอะ งั้นมาเริ่มจากฉันนะมาลองนูเทลล่าของฉันกันมันอร่อยเสมอ ต้องใช้ช้อนใหญ่ๆด้วย ว้าว
Wow!
มาลองกันเถอะ อร่อยจุง สุดยอด ฟินเลย ฉันมีไอเดียแล้ว เราจะทำขนมปังกับนูเทลล่า ใช่ ทานูเทลล่าให้ทั่วแผ่นขนมปัง เยี่ยม ทำอีกหลายๆชั้น ส่วนฉันโชคร้ายมาก ฉันต้องลองหมากฝรั่งรสชีสที่ขึ้นลาที่น่ากลัว เอ้ย เหม็นจังเลย เหม็นยิ่งกว่าตัวสกังอะฮะ โอเค ต้องลองสักหน่อย โอ้ไม่นะ นี่มันเกินกำลังของฉัน ไม่ไหว ฉันรู้สึกแย่ อย่าแหยงอะขนาดลูกโป่งยังเหม็นเลย แซนด์วิชขนมปังของฉันกับนูเทลล่าพร้อมแล้ว โอ้กลิ่นอะไรอะเหม็นจัง ฉันจะอ้วก บรินนี่กินมาจากเธอเหรอ ไม่ใช่ฉัน แต่หมากฝรั่งเหม็นๆกลิ่นนี้ทำให้ฉันรู้สึกแย่มากๆ โอ้นูเทลล่า ฉันก็อยากลอง ในขณะที่เจสไม่ได้มอง ฉันจะไม่กินแค่หมากฝรั่งเน่าๆอย่างเดียวหรอก ค่อยๆเอามา โอ้ เอามาทานเลย อาจจะทำให้กินง่ายขึ้น ทีนี้ก็เขย่าให้เข้ากัน แบบนี้ โอ้ ฉันคิดว่ามันได้ผล เป็นไอเดียที่ดีมาก เอาล่ะ มาลองกันเถอะ นี่ดูสิ มันกลายเป็นหมากฝรั่งรสช็อกโกแลตล่ะ เอาไหม อร่อยจังเลย ฉันชอบนะ ขอบคุณที่แบ่งให้ โอ้ เยี่ยม ฮะ เจ๋งดิ แต่ว่า ลูกโป่งเหม็นจังเลย เออไม่นะ ฉันจะอ้วก ฮ่าฮ่า นั่นตลกดี ทีนี้เราก็กำจัดกลิ่นเหม็นได้ โอ้ ทีนี้ก็จุ่มนูเทลล่าลงไปเยอะๆ
Wow.
ใช่แล้ว อร่อยจังเลยอะ ฉันชอบมันมากๆโอ้ ดาวสวยจัง โอ้โห สาวๆ มีขนมเพียบเลย ของเมลิซ่าทั้งหมดเป็นช็อกโกแลต นี่มันสุดยอดมาก ไหนดูซิเธอจะกินอะไร มันต้องอร่อยมากแน่ๆ แต่เธอมั่นใจว่าจะจัดการได้หมดนะ แน่นอน ใช่แล้ว ไม่มีอะไรอร่อยไปกว่าช็อกโกแลตอีกแล้วล่ะ
Hmm?
ฮะ ไม่มีทางหรอกหมากฝรั่งอร่อยกว่าตั้งเยอะ มีตั้งมากมายเลย ทีนี้ต้องเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้ย นี่คือข้อเสียอย่างหนึ่งของหมากฝรั่ง เพราะว่ามันเลอะหลังจากเป่าลูกโป่งอะ ช็อกโกแลตไม่มีข้อเสียหรอกนะ เพราะว่ามันอร่อยมากๆ ฉันสามารถกินได้โดยไม่หยุด วิเศษไปเลย หยุดไม่ได้แล้ว กินได้อีก กินได้อีก อีกอันนึง กินได้มากกว่านี้ มีอะไรเหรอจูดี้ อย่าโยนห่อขนมใส่ฉันได้ไหมสกปรกไปหมดแล้ว มันเกิดขึ้นได้ ได้เวลากินช็อกโกแลตแท่ง ฉันมีไอเดียดีๆ มาทำแซนด์วิชช็อกโกแลตกันเถอะ เพิ่มลูกกวาดช็อกโกแลตด้วย และนี่ ฉันใส่ช็อกโกแลตสุดโปรดของฉัน ทีนี้ก็มาลองกันเถอะ แล้วมันอร่อยมากๆเลย ดูสิ M&M แสนอร่อย สุดยอด โอ้โห
Mhm. Wow.
นี่คือหมากฝรั่งที่เจ๋งที่สุด อยากลองแล้วแล้วแล้ว ข้างในมีตั้งหลายชิ้นแน่ มันทำให้ฉันนึกถึงฟันขาวๆเหมือนกับดาราฮอลลีวูด เป็นไงล่ะ เมลิซ่าฟันของเธอสีน้ำตาลเพราะว่าช็อกโกแลตนะ น่าขยะแขยง แล้วจะลองอะไรดีนะ เมลิซ่าให้เราดูซิ นึกออกแล้ว เอาช็อกโกแลตทั้งหมดมารวมกัน แล้วจากนั้นก็ โรยมินิโอริโอ เอาค้อนออกมา แล้วก็ทุบให้แหลก อะไรเกิดอะไรขึ้น นี่ หยุดนะภูเขาหมากฝรั่งของฉันกำลังทลาย เธอคิดทำอะไรเมลิซ่า มันพังหมดแล้ว เรียบร้อย ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือช็อกโกแลตชิพ เราไม่ต้องการสิ่งนี้ นี่ไงเพียบเลย
Wow.
ช็อกโกแลตเข้มข้นมาลองกัน อร่อยมาก นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันจะกินให้หมดเลย อร่อยจัง หยุดกินไม่ได้แล้ว เอ้ย ดูเหมือนว่าฉันจะกินมากเกินไป ห้ามกินมากแบบนั้นนะ เอาล่ะ กลับมาที่หมากฝรั่งของฉันดีกว่า เรียกฮับบ้าบาบ้าออกมา จากนั้นเอาหมากฝรั่งกลมๆมารวมกัน เยี่ยม ต่อไปก็ใช้ไม้รีด ใช่แล้วแบบนี้แหละ ดูสิผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหมากฝรั่งชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่ง จากนั้นเอาเจลลี่หมากฝรั่งมา บีบที่หมากฝรั่ง เจ๋งจัง ใช่แล้ว จากนั้นก็โรยหมากฝรั่งผงด้วย แล้วก็ม้วน เราจะได้หมากฝรั่งโรลเหลือแค่ลอง โห อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆวิเศษ โห อยากรู้จังว่าจะมาเป็นลูกโป่งแบบไหน ตอนนี้แหละ ใหญ่มาก โอ้ยมันแตกอีกแล้ว แต่ว่ามันใหญ่มากจริงๆโทษทีนะเมลิซ่า เอาล่ะ ครั้งนี้เมลิซ่าได้เครื่องกดมอลทีเซอร์ส ส่วนจูดี้ได้ตู้เย็น ข้างในมีอะไรนะ น่าสนใจแต่ว่าเมลิซ่าจะได้ลองก่อนเมื่อไหร่นะ งั้นมาดูกัน แต่ฉันต้องการเหรียญนะโอ้มีเหรียญหนึ่ง ใส่เข้าไปในเครื่องหมุนหมุนหมุน และเราก็ได้มอลทีเซอร์มาชิ้นหนึ่งสุดยอดเลย มันอร่อยมากๆใช่ อยากกินอีกนะ แต่ว่าปัญหาก็คือฉันไม่มีเหรียญแล้วอะ ส่วนฉันไม่ต้องใช้เหรียญ มาดูกันว่าในตู้เย็นมีอะไรบ้าง ว้าว ในนี้มีหมากฝรั่งเพียบเลยอะ เจ๋งจัง แต่จะทำงานกับทั้งหมดนี้ดีนะ เมลิซ่าไม่ได้ชานะ ลองก่อนดีกว่าโอ้อร่อยจังเลย โอ้แล้วหมากฝรั่งอยู่ไหนหมดอะเมลิซ่าแต่ว่าเธอชอบช็อกโกแลตมากกว่านี่นะ โอ้โดนจับได้แล้ว แต่หมากฝรั่งก็อร่อยเหมือนกันนะ จูดี้อย่าโมโหสิถึงเวลาที่ฉันต้อง ไปแล้ว เป่าลูกโป่ง อ๋อเครื่องกดมอลทีเซอร์เป็นของฉันแล้ว เปิดฝาครอบออกดีกว่า ช็อกโกแลตทั้งหมดเป็นของฉันสุดยอด โอ้โห จูดี้ได้ฮับบ้าบับบ้าขนาดยักษ์ ส่วนเมลิซ่าก็มีช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ของใครจะดีกว่ากันนะ เรามาเริ่มจากเมลิซ่า ลองหมากฝรั่งรสช็อกโกแลตแล้วเข้า ดูน่าสนใจมากๆได้ มาลองกันเถอะ นี่มันอร่อยเหลือเชื่อ ฉันชอบมากๆเลยอยากกินหมากฝรั่งทั้งหมด เอาละเอาละ เอาปลายหมากฝรั่งมา และจากนั้นก็เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ใช่แล้ว แล้วก็กินทั้งหมดพร้อมๆกัน เจ๋งจังเลยอะอร่อยมาก ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ เมลิซ่าไปอะไรไปอะช่างเถอะ อย่าไปสนใจดีกว่า มากินหมากฝรั่งกันเถอะ มันใหญ่มาก โอ้ น่ากินจังเลยลองแล้วนะ อร่อยสุดๆเลย ฉันต้องกินหมากฝรั่งให้เร็วกว่าเมลิซ่า โอ้โหมีการแข่งขัน งั้นก็เราเข้าทุกคน ใครจะทำได้เสร็จก่อนนะจูดี้เป็นผู้นำตามมาด้วยเมลิซ่า เราจะหมดแล้ว มาเป่าลูกโป่งกันเถอะ ก็ได้ เอาล่ะใครจะเป่าลูกโป่งได้ใหญ่กว่ากันนะ ลูกโป่งใหญ่มาก โอ้โห อุ๊ย ลูกโป่งระเบิดในเวลาเดียวกัน งั้นมิตรภาพก็ช